เที่ยวเมืองนรกตอนที่ 15 ครั้งที่ 14 วันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 ตอนท่องสระน้ำแข็งนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกลอนมีความว่า ลมหนาวโกกซาบซ่านเหน็บกระดูก บาปบุญปลูกเปรียบเสมือนสนหินเกย ขุนเขาเขียวหิมะโปรยเปลี่ยนขาวเลย ต้นไผ่เหมยยืนตระหง่านบ่หวั่นไหว ฤดูใบไม้ร่วงค่อยๆจากไป ฤดูหนาวก็ต่อเนื่องเข้ามา อากาศเกิดการแปรเปลี่ยนมากหลาย ชาวโลกเกิดการเจ็บป่วยขึ้นเป็นเนืองนิด ก็เพราะเหตุว่าไม่สามารถปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศ วันนี้ฉันจะพาหยางเซินท่องนรกน้ำแข็ง มาเจอกับลมหนาวโกกโชยหนาวจับกระดูกนี่อีก ไม่รู้ว่าหยางเซินจะทนไหวหรือไฉน ท่านอาจารย์ครับ ผมเพิ่งหายจากเป็นหวัด วันนี้อากาศก็หนาวจัดอย่างนี้ ผมว่าวันอื่นค่อยไปนรกน้ำแข็งกันเถิด ไปเที่ยวชมแห่งอื่นก่อนนะครับ มิทราบว่าท่านอาจารย์มีความเห็นประการใด เป็นไปได้อย่างไร ได้สั่งให้จัดการท่องชมนรกน้ำแข็งไปแล้ว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลางคันไม่ได้ หากว่ากลัวทนความหนาวไม่ไหว ข้าจะให้ยาวิเศษอุ่นกายบำรุงใจ 3 เม็ด กินเข้าไปเร็ว อย่าได้ประวิงเสียเวลา ขอขอบคุณท่านอาจารย์ประทานยาทิพย์ ผมกลืนลงแล้ว โอ้ย รู้สึกร้อนไปทั่วกาย ความหนาวหายไปโดยสิ้นเชิง ไม่เหลือหลอ รีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว กระผมนั่งเรียบร้อยแล้ว ถึงแล้วล่ะ ลงจากดอกบัวเร็ว เบื้องหน้าไฉนจึงไม่มีร่องรอยคนแม้แต่นิดเดียว เพียงแต่เห็นขาวโพลนไปหมดทั่วภูเขาราวกับหิมะตก ไม่เห็นมีแมกไม้ที่เขียวชอุ่มเลย มีแต่ซากไม้ซากกิ่งอยู่โหลงเหลง ที่นี่หรือที่ใดมิทราบ ที่นี่ใกล้ชิดกับนรกน้ำแข็ง ภูเขานี่ได้รับความเย็นจากน้ำแข็งที่เย็นจัด มีหิมะตกตลอดปีจึงหนาวจัดผิดปกติ เราไม่ได้เดินทางในยมโลก ฉะนั้นจึงไม่เห็นวี่แววของผู้คน เพราะว่านั่งอยู่บนดอกบัว เป็นการเหาะเหินเดินอากาศ เจ้าตามฉันเดินเลียบตามเชิงเขาข้างซ้ายก็จะบรรจบถึงนรกน้ำแข็ง สถานที่เปล่าเปลี่ยวเช่นนี้ ปราศจากถนนหนทาง ต้นไม้ต้นไร่ ล้วนถูกความหนาวครอบตายจนหมด ปรากฏเป็นภาพตายซากเดียวดาย ยิ่งใกล้เข้ายิ่งรู้สึกหนาวเย็นจับใจ ชะลอยยาทิพย์ 3 เม็ดนั้นจะค่อยเสื่อมพลังยาลงแล้วกระมัง พลังยามิได้เสื่อมคลายลง เป็นเพราะยาทิพย์เกิดการหมุนเวียนของกำลังยา สักครู่จะเกิดความอบอุ่นไปทั่วตัว 3 วันเต็มๆ ยังไม่เสื่อมคลาย เจ้าจงวางใจได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เจ้าหนาวตายดอก ข้างหน้ามีบ้านช่องอยู่แถวหนึ่ง ล้วนสร้างด้วยไม้ทาด้วยสีดำ บนหลังคายังมีหิมะปกคลุม หน้าบ้านมีเสาไม้สองอันตั้งโด่งอยู่ มีไม้อันหนึ่งแขวนอยู่ตรงกลาง บนนั้นเขียนว่านรกน้ำแข็ง ข้างหน้าคุกนรกมีทางเล็กอยู่ทางหนึ่ง ตรงเข้าไปในบ้าน ไฉนการตกแต่งจึงซอมซ่อสิ้นดี เพราะเหตุว่าคุกนี้ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง วิญญาณโทษล้วนถูกแช่แข็งกระด้างไปหมด ไม่สามารถหลบหนีได้ การตกแต่งก็เลยทำอย่างลวกๆ บนถนนมียมทูตสองสามคน คุมตัวหญิงชาย 10 กว่าคน มิทราบว่าไปรับการลงโทษที่คุกนั้นหรือไฉน ใช่แล้ว พัสดีกับนายทหารเดินมาอยู่ข้างหน้าแล้ว เจ้าหยางเซินเตรียมการเข้าพบแสดงความคารวะ ขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดีกับนายทหาร เราทั้งสองคนได้รับเทวโองการท่องนรก ขอได้โปรดชี้แจงอธิบายด้วยเถิด ท่านอาจารย์และหยางเซินจงอย่าได้มีพิธีคารวะเลย เมื่อครู่นี้ได้รับคำสั่งจากเจ้าชอยกังอวง ทราบว่าท่านอาจารย์และหยางเซินแห่งสำนักเซียเองตึงมนุษย์จะมาเยี่ยมชมคุกนรกแห่งนี้ นำความจริงไปตีพิมพ์ในเที่ยวเมืองนรก เพื่อกระตุ้นเตือนกอบกู้ช่วยชาวโลก เชิญท่านทั้งสองตามข้าพเจ้าเข้าไปตรวจชมข้างใน ขอบคุณมาก เราจะเข้าไปชมดูนรกน้ำแข็งโดยตรง ไม่ต้องเข้าไปในบ้านละ ก็ดีครับ สระน้ำแข็งนรกอยู่ในท่ามกลางระหว่างภูเขาสองลูก ภายในคล้ายสระว่ายน้ำของแดนมนุษย์ แบ่งออกเป็นหลายพันบ่อ มองจากทางไกลไม่สู้แจ่มชัดนัก ภายในสระมีทั้งหญิงและชาย บนกายนุ่งใส่เสื้อชั้นในเท่านั้น ท่อนล่างของร่างกายส่วนมากมองไม่เห็น ถูกล้อมล้อมด้วยน้ำแข็ง ทุกคนมีสีหน้าเขียวอื้อ ริมฝีปากดำ มือไม้สั่นเทา ไม่สามารถแม้แต่จะส่งเสียงร่ำร้อง เพียงแต่ครวญครางอย่างหมดเรี่ยวแรง ผู้เฒ่าสองคนที่อยู่ต่อหน้านั้น ใช้สายตาวิงวอนเพ่งมายังกระผม ประหนึ่งว่ามีอะไรจะพูดด้วย ขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่า จะช่วยกู้มันขึ้นมาเพื่อพ้นจากความทรมานด้วยการถูกแช่น้ำแข็งจะได้ไหม ข้าพเจ้าอยากวิญญาณโทษสองสามตนขึ้นมาบนฝั่ง ท่านถามได้เลย ดีสิครับ ขอถามท่านผู้เฒ่าผู้นี้ ท่านรู้สึกรสชาติที่อยู่ในที่นี้เป็นอย่างไรบ้าง น้ำแข็งมืด ฟ้ามัวดิน เสื้อผ้าบางนุ่งเพียงกางเกงชั้นใน กระผมไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพูดได้แล้ว ตัวกายจากศีรษะจนถึงปลายมือปลายเท้า แข็งทื่อจนหมด ใกล้จะวายปราณ รีบเอาน้ำขิงมาให้มันกิน เพื่อช่วยเพิ่มพลังกายกำลังวังชา กินเข้าเร็ว แล้วจงสารภาพรายละเอียดที่เจ้าได้ทำบาปอย่างไรแดนมนุษย์ทั้งหมดมา เพื่อลงตีพิมพ์หนังสือปลอบกล่อมช่วยกอบกู้ผู้คน จะได้เอาแบบอย่างของเจ้า จะได้ไม่ต้องตกคุกนรกนี้เมื่อหลังจากตายแล้ว ขณะที่กระผมอยู่ในโลกมนุษย์ ชอบในการสะสมสแตมป์และเหรียญตราโบราณต่างๆ ตอนมีอายุ 45 ปี ได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งซึ่งมีรสนิยมตรงกัน เราทั้งสองคนในยามว่างก็มีการสังสรรค์ดื่มน้ำชากัน สนิทสนมราวกับเป็นพี่น้องร่วมสาบาน อยู่มาวันหนึ่งเขาจะออกเดินทางไปต่างประเทศ โดยเกรงว่าพวกสแตมป์เหรียญโบราณที่มีราคาค่างวดแสนแพง ซึ่งตนสะสมอยู่นั้นจะถูกขโมยไป จึงได้ไปฝากไว้กับกระผม เพราะว่ากระผมเกิดความละโมบขึ้นมาชั่วขณะ จึงยักย้ายเอาของที่ฝากนั้นไปยังแหล่งอื่น ต่อมาเมื่อเขากลับมาและได้ทวงถามเอาสิ่งของที่ได้ฝากไว้คืน กระผมบอกเขาไปว่าต้องขอโทษเป็นอย่างยิ่ง เมื่อครึ่งเดือนก่อนที่ผ่านมานี้โดนขโมยขึ้นบ้าน เพราะทำให้ของวัตถุโบราณที่มีราคาแพงทั้งหมดถูกขนไปจนหมดเกลี้ยง เพื่อนผู้สนิทได้ยินแล้วจึงเจ็บช้ำน้ำใจอาลัยอาวรณ์อย่างสุดซึ้ง ในเมื่อถูกขโมยเอาไปแล้วก็มีทางที่จะเอาคืนมาได้ก็เลยตามเลย ตอนผมมีอายุได้ 59 ปี เกิดมะเร็งในตับ เมื่อตายแล้ววิญญาณล่องลอยมายังยมโลก หารู้ไม่ว่ายมโลกได้มีการบันทึกข้อมูลความฉ้อฉลในทางประพฤติชั่วของผมอยู่ก่อนแล้ว เมื่อผ่านการใช้ปรากฏร่างเดิมต่อหน้ากระจกวิเศษ แล้วในที่สุดก็ต้องก้มหน้ารับสารภาพผิด โดยถูกเจ้ายมทูตผู้ที่สองตัดสินให้เข้ามาอยู่ในแดนนรกสระน้ำแข็ง มีกำหนดโทษ 5 ปี แต่ละวันถูกปิดทับด้วยน้ำแข็ง ตัวเย็นเนื้อแข็งแสนที่จะทรมาน จะสำนึกตัวได้มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ขอท่านได้โปรดความกรุณาต่อพัสดีให้แก่ผมด้วย ขอยกโทษให้กับผมเสียเพื่อพ้นทุกข์ไปก่อนกำหนดจะได้ไหม ขอท่านพัสดีลดโทษให้เล็กน้อยจะได้หรือไม่ประการใด นั่นเป็นการตัดสินตามยมกฎ หากไม่ได้รับคำสั่งของท่านยมพบาล ข้าพเจ้าก็ไม่มีอำนาจใดที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ขณะนี้มันกินน้ำขิงแก้หนาวก็นับว่าให้การเลี้ยงดูที่ดีแล้ว อย่าได้มีการขอร้องอะไรอีกเลย แต่จะถามยายแก่นางนี้ที่ต้องตกมาอยู่คุกนรกนี้โดยเหตุอันใดอีกไหม ยายแก่นางนี้ถูกความหนาวครอบจนทนไม่ไหวอยู่แล้ว ล้มอยู่กับพื้นจะให้เธอตอบได้อย่างไร ท่านนายทหารขอน้ำขิงให้เธอกินบ้างเพื่อแก้หนาว เพื่อช่วยกระตุ้นให้ฟื้นคืนสติเถอะ ก็ได้ รีบดื่มเร็ว จงตอบคำถามของท่านหยางเซินท่านนี้ให้ดีนะ มิฉะนั้นจะถูกทำโทษเพิ่มกันอีก โอ้ย ฉันทุกข์ทรมานเหลือหลาย น้ำแข็งหนาวจัดชนิดนี้คล้ายกับโลงเก็บศพหรือหอตั้งศพที่แช่เย็นศพ โดยเฉพาะฉันนั้น ท่านเห็นทั่วกายฉันออกสีเขียวก่ำไม่มีสีเลือดแม้แต่น้อย ตอนฉันอยู่ในแดนมนุษย์ได้เปิดซ่องนางโลม ตั้งตนเป็นแม่เล้าอยู่บ้านต่ำๆ สับปะรังเค รับซื้อเด็กสาวไว้ 10 กว่านาง ในจำนวนนี้มีพวกชนเผ่าบนภูเขา พวกผู้หญิงคนดีตามบ้าน นักเรียนสาวที่หนีการเรียนบ้าง ให้รับแขกทุกวัน ถ้าผู้ใดไม่ทำตามคำสั่งก็ถูกคุมขังและพวกแมงดาข่มขู่จัดการ ได้เงินสกปรกก้อนโต ในจำพวกสาวโสเภณีนั้น แม้จะมีแขกหรือญาติทางบ้านจะขอไถ่ตัวไปช่วยออกจากความข่มขืนนี้ กลับเป็นตัวอิสระเสรี ไม่ได้โอกาสใหญ่ก็เรียกร้องเงินทองเป็นจำนวนมหึมา บางคนก็ไม่มีเงินพอที่จะไถ่ตัว จึงต้องให้ความสดสาวจมปลักไปตลอดชีพ ดิ้นรนกลิ้งเกลือกอยู่ในซ่อง ตอนฉันอายุได้ 50 ปี เนื่องจากร่ำสุรายาเมามากจัดตลอดเวลา ทำให้เกิดเส้นโลหิตในสมองแตกถึงแก่ความตาย เมื่อตายแล้วจึงรู้ว่าถูกท่านยมบาลตัดอายุขัยไป 10 ปี เพื่อที่ก่อความเข็ญไว้มากล้นเหลือ ถูกตัดสินให้เข้ามาอยู่ในนรกอุจจาระปัสสาวะ 5 ปี ครบการลงโทษแล้วยังย้ายมาอยู่ตัดสินเข้านรกน้ำแข็งอีก 31 ปี เมื่อครบโทษแล้วยังไม่รู้จะต้องถูกส่งไปขุมไหนลงโทษอะไรอีก ตั้งแต่ตายลงถึงปัจจุบันนี้รับความทุกข์ทรมานจากอุจจาระปัสสาวะน้ำแข็ง ความทุกข์ในอนาคตยังมีอีกมาก เป็นการทรมานแสนสาหัสอย่างที่แท้จริง ข้านี้ต้องโทษตัวเองที่สร้างบาปสร้างเวรกรรมมากเกินเท่านั้น เปลี่ยนวิญญาณโทษหญิงคนสุดท้าย ให้เล่าสารภาพความผิดตอนที่อยู่ในแดนมนุษย์ มีสภาพเช่นไรโดยเร็ว นายทหารรีบให้น้ำขิงกินเพื่อคืนสติ เพื่อที่จะสะดวกในการบอกเล่าพูดจา ขอรับคำบัญชา ได้ให้กินแก้หนาวไปแล้ว ขอถามสุภาพสตรีผู้นี้ ไฉนเธอจึงได้ตกมายังนรกน้ำแข็ง เมื่อพูดแล้วมีความอายและคนความแค้น ทั้งอายทั้งแค้น ขณะดิฉันมีอายุ 18 ปีได้ร่วมกับคณะละครรำคณะหนึ่งได้ติดตามคณะออกไปแสดงทั่วทุกทิศ ขณะแสดงได้มีการแสดงเปลื้องผ้าเป็นประจำเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชม ต่อมาเพราะเหตุกิจการไม่เจริญ คณะละครสลายตัว ได้เปลี่ยนอาชีพมาเป็นนางโทรศัพท์ หรือโสเภณีชั้นสูง ถูกเรียกตัวไปรับแขกเป็นประจำ หรือแสดงการเปลื้องผ้าให้แขกชมตามรายการ ก็เลยรู้จักสนิทกับแขกคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อค้ามีเงินกินอยู่ได้การตามลำพังในฐานะเมียน้อย ครั้นตกมาถึงตอนอายุ 36 ปี เราสองคนเกิดมีความเห็นขัดแย้งกัน ก็เลยแยกทางกันไป ในขณะที่ตกเลยกินยาพิษฆ่าตัวตาย แล้วก็เลยตกไปอยู่เมืองผีตายโหงถูกคุมขังอยู่ 5 ปี ต่อมาถูกตัดสินให้เข้ามาอยู่ในนรกน้ำแข็ง มาจนทุกวันนี้เป็นเวลา 3 ปีแล้ว และยังเหลือโทษอีก 12 ปีจึงจะหมดการลงอาญารับความทุกข์ทรมานยิ่งนักแต่ละวันโดนทับอยู่ใต้น้ำแข็ง แขนขาแข้งชาหนาวเย็นเสียใจสำนึกตัวได้ก็สายเสียแล้ว จึงขอเตือนสตรีเพศในโลกมนุษย์อย่าได้เอาเยี่ยงอย่างที่ดิฉันหลงในทางผิดเป็นอันขาด วิญญาณโทษผู้นี้ขณะอยู่ในโลกมนุษย์ไม่ประกอบอาชีพทางสุจริต เลือกแสดงระบำลามกเปลื้องผ้าโดยเฉพาะทำลายประเพณีอันดีงามแต่ตอนมีชีวิตอยู่ไม่ชอบนุ่งห่มเสื้อผ้าแต่ได้ต้องถูกตัดสินให้ตกลงนรกน้ำแข็งทันที ให้มันหาเสื้อผ้ากันหนาวก็มีทางจะให้ทำเองรับเอง สมควรแก่โทษแล้ว วิญญาณนี้ยังมีโทษอื่นเหลืออยู่อีกเมื่อครบกำหนดโทษแล้วต้องส่งไปให้คุ้มอื่นขอให้หญิงโลกมนุษย์จงจำแบบอย่างจากนี้เถิดนายทหารรีบนำวิญญาณโทษทั้งสามลงไป ทั่วทั้งนรกหมอกขาวเหมือนควันรู้สึกมีความหนาวอยู่บ้าง นั่นคือการกระจายของควันเย็นไอหนาวล่ะ บรรดาชาวโลกที่รับฝากทรัพย์สินเงินทองจากผู้อื่นแล้ว จัดการแปรเปลี่ยนอย่างลับๆหรือโกงเอาเสียเลย หรือเปิดซ่องค้าประเวณี และไม่ยอมให้หญิงโสเภณีไถ่ตัว หรือผู้ที่จ่ายฟุ่มเฟือยเกินควรสุรุ่ยสุร่ายดูหมิ่นสินค้าที่ผลิตขึ้นในประเทศของตนที่สวมใส่ต้องเป็นอาภรณ์ที่ส่งมาจากต่างประเทศ เพื่อที่จะอวดแสดงว่าตนเองร่ำรวยมีเงินไม่รู้จักใช้เงินทองที่เหลือใช้นั้นซื้อสินค้า เสื้อผ้าผ้าห่มแจกจ่ายคนจนให้รอดพ้นในฤดูหนาว หรือพวกสตรีที่ชอบแสดงตัวต่อที่สาธารณะนุ่งกระโปรงสั้นเปิดหลัง เจตนาเปิดเผยร่างกายเพื่อยุให้คนอื่นหลงรักนั้นไอ้การที่ไม่กลัวหนาว และชอบประดับประดาภายนอกสวยงามเหล่านี้เมื่อตายลงแล้วตัดสินให้ตกเข้าไปในนรกน้ำแข็ง ให้มันได้รับรสชาติแห่งความเย็นฉ่ำคืนนี้เวลาหมดลงเราจะกลับสำนักละขอขอบคุณท่านพัสดีกับนายทหารที่ให้การแนะนำชี้แจง ลาก่อนละขอนมัสการส่งท่านอาจารย์ เจ้าหยางเซินรีบขึ้นดอกบัวเร็วกับผมนั่งเรียบร้อยแล้วครับท่านอาจารย์กลับสำนักได้แล้วถึงสำนักแล้วหยางเซินลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างเดิม